หนิงปณิตาร่ายยาวน้ำตาแทบไหลหลังของรักหลุดหายไป ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เจอมรสุมชีวิตมาอย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวสำหรับหนิงปณิตาที่ล่าสุดทำเอาเจ้าตัวน้ำตาแทบไหลหลังของรักหลุดหายไปโดยหนิงได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอบคุณคนดีๆรอบตัวถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัววันนี้ในขณะที่นั่งเซ็งหนักมากเรื่องบางเรื่องมองไปเห็นที่ข้อมือสร้อยข้อมือที่ห่วงมากหลุดหายไปโทรไปทุกที่ที่ไปวันนี้ทุกคนช่วยกันหาตัวเองก็เดินหาจนหมดความหวังและรีบทำใจช่างมันของนอกกายก็มีเด็กน้อยตัวหนึ่งมาพร้อมคุณแม่และคุณน้าเอากระดาษสีชมพูใบนี้มาให้น้ำตาแทบไหลแต่กลืนลงไปรู้สึกดีในใจทำให้ยิ้มออกมาได้เบาๆพร้อมเดินไปหาขอบคุณอีกครั้งตั้งสติขับรถกลับบ้านโดยก่อนขึ้นรถก็เอาไฟที่มือถือส่องใต้รถหาสร้อยข้อมืออีกทีกับความหวังที่ริบหรี่มีเสียงดังมาว่ากำลังหาสิ่งนี้ใช่ไหม OMG ขอบคุณคุณน้าชายหญิงทั้งสองและน่าจะเป็นลูกอีกสองคนขอบคุณจากใจไม่คิดว่าในวันที่รู้สึกแย่ๆโลกโหดร้ายกับเราจังไหนว่ากันว่าทำดีย่อมได้ดีความยุติธรรมไม่มีอยู่จริงเลยอะกลับได้สิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจที่ยิ่งใหญ่มาแทนมาจากบุคคลที่เราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวหนิงกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะและเรื่องราวนี้หนิงคงจำไม่ลืมขอบคุณที่ทำให้วันที่เซ็งๆมีสิ่งดีๆกลับมาขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ #LoveIsAllAround.